เราเข้ามาแล้วนะคะ ก็คือเราจองแถวหน้า เดี๋ยวกำลังจะดูหนัง ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง แดดลงหัว ดูการแต่งตัว
ในเมื่อเราไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ เราก็จะตั้งพื้น
โอ้โหระยะทาง900 เมตร
ไปปะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่
ฮะ เขาใหญ่
ตอนนี้อยู่ที่เขาใหญ่นะคะทุกคน ก็คือ เราจะมาทำการพักผ่อนด้วยการดูหนังจ้าวันนี้นะคะ ตอนเย็นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูหนัง เขาเรียกหนังอะไร จริงๆก็เหมือนหนังกลางแปลง
หนังตะลุง
ไม่ใช่ตะลุงฮัลโหล เหมือนกลางแปลง แต่ว่ามันดีกว่ากลางแปลง มันก็คือการดูหนังแบบว่าชิคชิคชิลๆในบรรยากาศของ winter ที่ไม่ winter ซึ่งวันนี้เตรียมเสื้อคอเต่ามา ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะร้อนหรือมันจะหนาวแค่ไหน แต่เดี๋ยวเราทำการแต่งหน้ากันก่อนนะคะ ซึ่งข้างล่างมันก็จะมีการแบบถ่ายรูปได้ เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบเบาะนอน แล้วก็ดูหนังจอใหญ่ ๆ อะไรประมาณนั้น
ดูจอจากโปรเจคเตอร์
ดูจอจากโปรเจคเตอร์ แต่เดี๋ยวเราจะทำการแต่งหน้าแต่งตัวก่อนแต่ว่า
ซึ่งคือชุดเดิม
ถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็คือจะงง เพราะว่านับใส่ชุดเดิมอยู่ที่เดิม เพราะว่าคลิปที่แล้วถ่ายไปเมื่อกี้ <laughs> ก็คือนับอะก็ยังไม่รู้หรอกนะว่า nice แค่ไหน แต่ว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าที่เนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเขาก็จะเป็นช่วง winter ที่ให้ทุกคนมาดูหนังได้ ก็คือตอนนี้อยู่ที่โรแมนติก
Resort and Spa
รีสอร์ท เอาใหม่ Romantic Resort and Spa เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้พูดไปเยอะมาก ลิ้นพัน โอเค แต่งหน้าก่อน แต่งหน้าที่ก็แต่งมาแล้วนิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะมีบล็อกเกอร์ต่างๆมาด้วยนะคะ เพราะว่านับมาเป็นรอบ press แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเปิดให้ทุกคนจองกัน ใครที่ดู vlog นี้ไปแล้วแบบว่าสนใจก็เดี๋ยวมีเปิดให้จองให้มากันชิลๆ ไม่ต้องแต่งเยอะ เพราะว่ากลางคืนถ่ายไปก็มองไม่เห็น อยู่ไหนเนี่ย <laughs> ทุกคน คนอื่นจะงงไหมอ่ะ คือ โห แสงแดดอ่อนๆ feeling เหมือนอยู่ญี่ปุ่น อยู่มาดู อยู่มาดู แบบ
ไม่เราออกไปดิ เราออกไปฝั่งนู้นแบบส่องออกไปมาตรงนี้มาตรงนี้ feeling เหมือนอยู่แบบต่างประเทศเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่
แต่งัดสูงๆนะ อย่างนั้นลงนะ
เฮ้ย ดื่มด่ำอากาศในยามเช้า มีแก้วกาแฟวะเนี่ย
ไม่มี
ดื่มด่ำอากาศในยามเช้า อะไรวะกำลังคิดว่าคนอื่นจะงงไหมที่ใส่อันนี้ลงไป รีสอร์ทเขาใหญ่กับอากาศ30องศา
แล้วตัดภาพมาที่จีคือแบบ
เสื้อเชิ้ตเกงขาสั้น
จริงอาจารย์เอาครับ
นอกจากเสื้อแล้วนะคะผมรองเท้าที่เตรียมมาก็คือไปไหน สรุปแล้วเปลี่ยนเสื้อนะคะเพราะกลัวว่าจะเยอะเกินไปเพราะว่ากระโปรงเราเยอะแล้วรองเท้าเราอีกไปลุย เฮ้เป็นตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบที่ดูหนังแล้วก็จะมีเบาะแบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะให้ถอดรองเท้าแล้วก็จะมีพวก snack อะไรอย่างเงี้ยซึ่งรอบนอกเดี๋ยวพาไปดูก็จะมีป๊อปคอร์นแบบว่ามี
มีไวน์ด้วย
ชิลๆแต่ว่าก็จะเป็นการ random แบบว่าเราไม่รู้ว่าจะดูหนัง
เขาจะ เรื่องอะไร
เรื่องอะไร คนนอกเข้ามาได้
สามารถสั่งอาหารและเครื่องดื่มจะมีพนักงานเข้าไปบริการด้านใน
อ๋อคือเราจะดินเนอร์ข้างในเลยเหรอหรือว่า
คือเราทานด้านนอกหรือทานด้านในก็ได้
ขึ้นได้ ใช่ค่ะ
ก็คือเราสแกนแล้วก็สั่งจากในนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะลองสแกนดูก็ได้ค่ะเป็นในไลน์
ขอมือถือนะครับ
ไม่ถือจริงก็ได้
คือเราสามารถ สแกนอันนี้แล้วก็สั่งไปทานด้านในได้เลยก็จะมีพี่เขาเข้าไปเสิร์ฟ
ก็คือแค่แจ้งว่านั่งอยู่ที่โซนไหนค่ะ
ถ้าเป็น raffle
อ๋ออยู่โซนไหนหน้าที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไหนใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีพนักงานไปบ่ริการ
นี ก็คือ
cap เอาเดี๋ยว cap เอาแล้วกัน
เราใช่ เราสแกนเราก็จะขึ้นมาเป็นเมนูเลย โอเค
ขอบคุณครับ
เราเข้ามาแล้วนะคะก็คือเราจองแถวหน้าเดี๋ยวกำลังจะดูหนัง แล้วก็มีแถวหลังๆแล้วก็มี
ของกินเพียบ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 
คือเป็นเบาะแบบนี้
อ้าวไม่ถึงไหม
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เราต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะเปิดเรื่องอะไร
ใช่เรายังไม่รู้เลยว่าเขาจะ
เปิดเรื่องอะไร
เล่นเรื่องอะไร
สรุปแบบหนังผีอะไรไม่รู้
แต่ชิลชิล
<laughs>
ชิลดีอ่ะ
ชิลจริงตอนนี้กลัวอย่างเดียวคือยุง
ไม่รู้นะใส่ แขนยาวและกระโปรงยาว
แต่รู้ว่าพวกนี้มันกัดหน้า
ไม่เป็นไรหน้านับหอม เขาก็มีผ้าห่มให้ด้วยนะคะ ถ้าหนาวก็คือสามารถแกะห่มได้
คือสำหรับยูคือไม่มีหนาวแล้วอะ
ด้วย แต่นับอะ ชอบตรงที่ว่าห่างจากข้างๆพอสมควรเลยคือเราไม่ได้แบบไม่ได้ยินเสียงข้างๆเท่าไหร่
อืม
หมายถึงว่าข้างบนเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่ามันไม่ private
เออ
มันก็ชิลอยู่อะ
ใช่
อืม
Was Maleficent.
ทั้งหลับ ทั้งหลับทั้งร้องไห้ จบแล้วจ้ะทุกคนก็คือเป็นหนังที่ดูแล้ว คือนับมี2 moment คือหลับเพราะสบายจัดกลับตื่นมาแล้วก็ร้องไห้
เออไม่แต่ว่าดีมากคือแบบไม่มียุงอาจจะมียุงตอนช่วงหัวค่ำนิดๆแต่แบบพอนะเริ่มดูหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่มียุงแล้วเขาก็แบบมีพัดลม
คือตอนแรกอะเดินไปด้วยพูดไปด้วยแล้วกัน
มันมีพัดลมอยู่ใต้ขาคอยแบบเป่าให้
คือตอนแรกอะนะไม่คิดว่ามันจะสบายขนาดนี้เพราะด้วยความที่มันเป็นที่นั่งแบบไม่ได้แบบ
Beans bag มันคือ beans bag
มัน bean bag นะก็ไม่เคยนอน bean bag ที่มันแบบนานขนาดนี้ไงแต่ปรากฏว่าทุกคนสบายมากแล้วด้วยอากาศมันดีแล้วเขาก็มีพัดลมที่เป็นเหมือนพัดลมแอร์เนอะ
เออ อืม
you know
ใช่ใช่
คือหนาวมากแล้วมีผ้าห่มให้ผ้าห่มนุ่มมากคือเอาเป็นว่าสบายมากทุกคนแต่ว่า
feeling โรงหนังอ่ะได้ feeling โรงหนัง่แต่แบบ
ใช
outdoor อะไรเงี้ย
แต่ว่านับอะแนะนำให้นั่งข้างล่างถ้าใครมาคือข้างล่างมันจะนั่งอยู่บนหญ้าแต่ถ้าข้างบนมันไม่ได้นั่งอยู่บนหญ้าพอมันนั่งอยู่บนหญ้าแล้วมันให้
เออ
feeling ที่มันแบบเหมือนเรามาแบบว่าดูหนังกลาง
อืม เออแล้วเราไม่ต้องห่วงมันไม่เหมือนโรงหนังที่แบบพออยู่ข้างหน้าต้องเงยคอถูกป่ะอันนี้มันคือเรานอนลง
ไม่มันกำลังดีมันสบายทุกคนโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกพวกแบบราคาอะไรต่างๆละกันเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วเนาะโอเคจ้ะ
<laughs> อืม ป่ะ
มันติดน้ำปะเนี่ย
ติดนิดๆนี่ครับทุกคนจริงๆตรงนี้มันจะเป็นเหมือนบาร์ชิลๆตอนกลางคืน
แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะแปลงร่างเป็นคาเฟ่ที่น่ารักมาก
เออมันเป็นคาเฟ่เหมือน feel บาหลีบาหลีนิดๆนะเออ
เจอกันพรุ่งนี้จ้ะทุกคน
โอเค
Morning Morning แบบยังไม่ได้ทาลิป
Morning แบบ11 โมง
แต่ว่า Morning แบบเหมือนอยู่ที่ไหนสักที่ก็คือวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนออกไป
ถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูปเล่น <laughs> ก็คือเราทำ research มาก็คิดว่าจะเลือกเป็นอุทยานเขาใหญ่ที่มันจะมีอ่างเก็บน้ำแล้วมันก็จะมีมุมถ่ายรูปเป็นเขียวๆกว้างๆมีแม่น้ำลำธารอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองไปดูกันเพราะว่าเราไม่ได้ plan มาเลยแล้วก็เพิ่งคิดเมื่อกี้ว่าจะไปไหนนะคะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นว่าจะมีอะไรให้ถ่ายรูปชุดแบบว่า ทุกคนถึงอ่างเก็บน้ำแล้วนะคะ คือเข้ามาในอุทยานเขาใหญ่เนี่ยประมาณ10 กว่าโลก็คือเข้ามาลึกนิดนึงแล้วมันจะมีจุดพักหลายที่ ซึ่งตอนนี้นับเข้ามาที่อ่างเก็บน้ำก่อน ชื่อว่าอ่างเก็บน้ำสายสอนก็คือตาม Google Map มาได้เลยในนี้มีสัญญาณอยู่นะคะ ก็คือสวยมากทุกคน แล้วประเด็นคือนับก็แต่งตัวเหมือนหน้าหนาวมา ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแดดลงหัวดูการแต่งตัว <laughs> ก็คือแต่งตัวมาถ่ายรูปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปเล่นกัน แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งที่ย้อนออกไปนะคะ ก็คือเมื่อกี้ผ่านมาแล้วอยู่ในอุทยานเหมือนกัน ก็ชื่อว่าหอดูสัตว์หนองผักชี แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นกันก่อน
นี่คือจุดที่เราจะถ่ายซึ่งเป็นจุดเหมือนแบบ
เพราะว่าเราอ่ะไปดูใน IG มานะคะ ก็คือตรงเนี้ย
เป็นเหมือน reference แต่ว่าคนนั้นน่ะเขาขึ้นไปอยู่ บนนี้เลยอะอยู่ปีนขึ้นไปได้ปะ
ได้ แต่ยังไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนแล้วกันเนาะ ในเมื่อเราไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ เราก็จะตั้งพื้น โอเคทุกคนตรงเนี้ยอยู่แล้ว
เหนื่อยวะ
พื้นที่ตรงนี้คิดว่าเราได้รูปได้ครอบคลุมทุกอย่างแล้วคราวนี้เราจะขยับไปไหนนะ
หนองผักชี
ไปโอเคเราได้ทำการเปลี่ยนชุดแล้วนะครับหมายถึงนับได้ทำการเปลี่ยนชุดแล้วนะครับส่วนจีก็คือเปลี่ยนหมวก <laughs> ใส่หมวกใส่แว่นชุดเดิม ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะหนองเลยนะ
หนองมันเป็นหอดูสัตว์หนองผักชีแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหนอ่ะโอ้โหระยะทาง900
อ๋อนี่
เมตร
ใช้เวลาเดินประมาณ30 นาที ไปปะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
แล้วคือรองเท้าจีคือแบบไม่เอื้ออำนวยจีเปลี่ยนเป็นแตะได้วะแตะหนีบได้วะ
ได้อยากทำแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวจีเปลี่ยนเป็นแตะหนีบฝากหน่อย
คือนับอะลืมเอาแบบนู่นนี่นั่นมาแต่ว่านับมีเศษผ้าอยู่บนรถนับก็เลยเอามาใส่เป็นแบบคอ จีบอกตลก แต่ว่านับว่ามันก็สวยดีเพิ่มความเก๋เพราะว่าไม่งั้นคอมันกว้างแล้วเดี๋ยวมันจะโล่งเกินไป ระหว่างเราจะเดินไปที่หอดูสัตว์1 กิโลนะคะจะมาเล่าเรื่องเมื่อวานน่ะ
ให้ฟังว่าราคา
คือเมื่อวานนะคะมันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนการดูหนัง outdoor เนอะที่โรแมนติกรีสอร์ทแอนด์สปาก็คือจริงๆแล้วอ่ะมาพักที่นี่แล้วใช้บริการการดูหนังก็ได้ซึ่งเขาอ่ะจะมีจนถึงกุมภาเลยแต่ว่าจะนอนข้างนอกก็ได้ถ้าใครนอนข้างนอกเราเข้ามาก็
อืม อืม
book มา400 บาทต่อคนแต่ถ้านอนที่โรแมนติกเนี่ยก็คือ350แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการไม่ดูหนังแต่อยากได้บรรยากาศเข้ามาอันนั้นอะ book เข้ามา200 บาทแต่ว่า200 บาทเนี้ยจะได้เป็น voucher อาหารด้วยก็คือเหมือนเป็น minimum spending 200 บาท
200 บาทคือให้ใช้นั่นแหละ
ก็คือเอามาให้ใช้ก็คือไม่ได้เสียอะไร
ก็จะมีอาหารมีเครื่องดื่มมีอะไรพวกนี้
ซึ่งอาหารอร่อยแต่ว่าอาหารเขาเมนูก็ไม่ได้เยอะมาก
ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ chicken wing อะไรพวกนี้เป็นบาร์บีคิวเป็นนาโช
บาร์บีคิว เฟรนช์ฟรายเป็นอะไรประมาณนั้นแต่ว่าอร่อยมาก
มันน่าจะมีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ปะ
ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจเลยสามารถเข้าไปดูในเพจได้เลยนะคะหรือว่า IG ลาโค
ลาโคนี่ LACOL
ลาโคเขาใหญ่ใครสนใจก็ลองมาดูชิลๆมากับเพื่อนกับแฟนก็ได้เป็นแบบว่ายิ่งอากาศเย็นๆมันก็จะเพลินๆสบาย
เออจริงๆเมื่อวานก็เพลินแบบเพลินนะเพลินเพลินแบบหลับได้อะ
ไม่ใช่หลับได้หลับแล้ว <laughs> ก็ประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยววันนี้หลังจากที่เราเสร็จจากหนองผักชีเราจะกลับไปที่รีสอร์ทแล้วก็ไปสปากันแต่ว่าสปามันเป็น
<laughs> นับหลับไปแล้วอ่ะ อืม
มันจะมีออนเซ็นด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะแยกชายหญิง แล้วก็นับก็คงไม่ได้เข้าไปถ่ายให้ แต่ว่าจะมาเล่าให้ฟังว่า
คือจริงๆบอกเลยว่าที่เนี่ยคือเหมือนเขาเน้น facility นี้เป็นหลักเลยว่าแบบมีการนวดมีการออนเซ็นคือทำดีมากทำแบบดีมากๆมีห้องเกลือเพื่อให้แบบคนที่เป็นไซนัสหายใจได้สะดวกขึ้น
คือดีมาก คือห้องเกลือเขาเป็นผนังเกลือเดี๋ยวนะป๊อปรูปให้ดูก็คือห้องเกลือเนี่ยเขาจะเป็นผนังเกลือ
แล้วก็
ก็คือเข้าไปนั่งชิลๆข้างในไปนั่งพักผ่อนสูดเกลือ
นั่งเล่นมือถืออะไรก็ว่าไป
สูดเกลือไอเกลือเนี้ยจะทำให้ช่วยเรื่องระบบการหายใจ
เฮ้ยโทษโทษห้ามเล่นมือถือจีเห็นป้ายเขาบอก
อะไร
โทษทีใช่แล้วก็จะมีเตียงอุ่นเป็น water bed เนี่ย
ประมาณนั้น อุ้ยอัน นี้ดี Aqua Bed
aqua bed เขาเรียก aqua bed แล้วก็คือแบบไอตัวเบาะที่บอกว่าเป็นเบาะน้ำเนี่ยมันเป็นแบบอุ่นๆสำหรับคนเขาบอกว่าแนะนำว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ไปนวดแต่ว่าอยาก relax อยากผ่อนคลายด้วยความร้อนมันก็จะคลายกล้ามเนื้อได้พอสมควรอะไรเงี้ย
แล้วก็มีซาวน่าก็ประมาณนั้นนะคะ ก็ใครสนใจอันนี้ก็เป็นคนนอกเข้ามาได้เหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้ลดอยู่ 40%
โอ้ย ใช่ใช่ใช่ลดอยู่40%
ซึ่งเขาก็ยังไม่มีกำหนดนะว่าจะลดถึงเมื่อไหร่ก็ลอง
ก็ ลองเข้าไปดูในเพจได้จ้ะตอนนี้ให้ดูว่าเราเป็นแค่สองคน
กลุ่มผู้น้อย
ที่นี่ แล้วก็คือเดินมาถูกทางหรือเปล่าไม่รู้นะ
ถู
โอเคเดินกันต่อไปเรื่อยๆยาวๆไปนู่นยาวๆเลยจ้า
ก มันมีทางเดียว
นี่คือหอดูสัตว์ของเรา
คือจีกับนับก็คุยกันว่าสัตว์ตัว
<laughs> ไม่น่าจะมีสัตว์เลย
ใช่ไม่และสัตว์ตัวแรกที่เราจะเจออาจจะเป็นตุ๊กแกที่อยู่ในนั้นแหละ ในหอนั่นแหละ
แล้วคือไม่มีใครเลยอ่ะ ตอนนี้แบบเฟ้งฟางอ้างว้างมากดูดิ เดินมาไกลมาก ก็กำลังคุยกันว่า
จะกลับ
<laughs> จะกลับ
แต่แบบคือเห็นแล้วอ่ะก็เลยแบบ
<laughs> เฮ้ย
ดูก่อนก็ได้วะ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าน่าจะไป
อ๋อ
ไร่ข้าวโพดหรือไร่ทานตะวัน นี่นะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกว่ามีสัตว์อะไรบ้างจีกำลังเดินไปดูอยู่
ป่ามีอะไร
มีหมูป่า มีอะไรอีก
ช้าง
ช้าง
เมื่อกี้เขาเขียนมีเม่นด้วย
แล้วเราจะเห็นไหมเม่นอะเราไปอยู่สูงขนาดนั้นเราจะเห็นเม่นได้ไงวะ เสียงอะไรอะ เสียงนกเปล่า
No idea
หรือเราจะไป
ขึ้นไปเจอหมูป่าทำไงวะ ไม่มันคือเสียงไอ้นี่เว้ยเสียงสังกะสี
ลมใช่ไหม
เสียงลม
โอเค
มันคือเสียงที่เราเดินขึ้นมาแล้วมัน
จริงๆมันก็คือแค่ให้เราขึ้นมาอยู่ในที่สูงแล้วก็มองออกไปอะไร
ถูกต้องเขาบอกว่าห้ามพักแรมที่นี่
ใครจะพัก
ไม่มา <laughs> เมื่อกี้ยูบักจีเหวี่ยงกล้องเยอะมากเพราะจีไม่มองกล้องเลยจีมองขอโทษนะทุกคนที่แบบเหวี่ยงกล้องรุนแรงมากเพราะว่าแบบจีถือแล้วจีก็แบบ อะไรบอกว่า
เราเดินมา1 กิโลเพื่อสิ่งนี้เหรอ
เฮ้ยแต่ถือว่ามันสะอาดสะอ้านมากนะแบบสถานที่อ่ะ
โอ้ฝั่งนี้สวยทุกคน <sighs>
คือ
เหนื่อยมาก
เป็น2 กิโลที่เสียไปโดยแบบ โดยอ๋อได้รูปได้รูปได้รูปมาได้รูปมา
ไม่เราได้รูปมา ก็คือสรุปว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี้นะคะ ก็คือ
เราไป2 จุด
หอดูสัตว์หนองผักชี ตัดออกไปไม่ต้องมาให้ไปอ่างเก็บน้ำสายสอนนะคะ แล้วก็เราได้รูปมาก็คือเป็นรูปที่ถ่ายที่ไหนก็ได้ แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะมือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปที่รีสอร์ทแล้วก็เดี๋ยวจะไป ออนเซ็นไปเข้าห้องเกลือไป Aqua Water ไม่ใช่ Aqua Water Aqua Bed ก็คือเป็นการ
อืม
relax พักผ่อนนะคะ อย่างที่บอกไปว่าใครสนใจดูหนังหรือว่าเกี่ยวกับสปาพวกเนี้ยก็คือสามารถไปดูในเพจได้เลย ก็คือเป็นรีสอร์ทโรแมนติกรีสอร์ทแอนด์สปานะจ๊ะโอ้โหแสงตามนั้นนะคะ
ใช่แล้ว
ไปแล้วจ้าคลิปนี้บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าครับผมกด subscribe ด้วยนะ
บาย เอ้า เตี้ยเฉย ปรับก่อน
แล้วแพทย์เรามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีสปา สปาเกตตี้ ให้ผมช่วยถ่ายไหมครับ
เฮ้ย อยู่ดิ โดนปฏิเสธ ไปบอกว่าพี่ครับช่วยผมช่วยถ่ายรูปให้ไหมครับ พี่เขาบอกไม่เป็นไรครับ